สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ครับ ว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดไพ่ขึ้นมา ไพ่แปดถ้วยครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลง การได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ นะครับ การละทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อออกไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ คนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะใครที่เพิ่งเปลี่ยนงาน เพิ่งย้ายงาน ต้องบอกว่านี่จะเป็นช่วงเวลาแห่งการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่าได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆนะครับ ทำให้ เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองในการรับโอกาสดีๆเข้ามานั่นเอง คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ไพ่แปดถ้วยใบนี้ยังจะพูดถึงในเรื่องของการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นกำลังจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ แล้วเป็นการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม ไพ่แปดเหรียญ ไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้น มีเกณฑ์ได้จับงานสองงาน หรือว่าทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน ใครที่กำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริม หรือว่าอาชีพที่สองนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ เรียกได้ว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้เป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาครับ หรือหากบางคนที่กำลังทำงานอยู่ ช่วงนี้อาจจะหนักหน่อย เหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆในเรื่องงาน หรือว่าอาจจะได้ทำหน้าที่ที่เรานั้น ไม่เคยทำอาจจะมีความไม่ถนัดอยู่บ้างแต่คุณจะสามารถเอาตัวรอดได้และก็เรียกได้ว่าใช้ความใฝ่รู้ใช้ความขยันที่คุณมีก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้นั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้มีไพ่ The Empress ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนะครับไพ่จักรพรรดินีใบนี้จะพูดถึงการที่ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้หากคนเกิดวันศุกร์นั้นตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยความรักความใส่ใจความมุ่งมั่นที่มีสิ่งนั้นจะนำพาคุณไปพบกับความสำเร็จที่คุณนั้นตามหาคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายนี่เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันศุกร์นั้นหากใครเคยท้อใจหากใครเคยท้อแท้นี่เป็นช่วงเวลาที่จะต้องปลุกไฟในตัวคุณขึ้นมานะครับไฟแห่งการทำงานไฟแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจไฟแห่ง ความไม่ยอมแพ้คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจเนี่ยมีเกณฑ์ได้ลงทุนเพิ่มแล้วก็ดีด้วยนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายบางคนมีเกณฑ์ได้ขยับขยายกิจการถ้าเป็นคนค้าขายจะเป็นช่วงเวลาที่มีออเดอร์เยอะมีออเดอร์ดีกว่าเดิมนะครับคนเกิดวันศุกร์ส่วนถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างต้องบอกว่าบางคนเป็นช่วงเวลาที่ได้มีโอกาสออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองบางคนก็เป็นลักษณะของการทำควบคู่ไปกับงานประจำก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันเรียกได้ว่าดวงการงานของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้ใครที่เคยย่ำแย่ในเรื่องงานจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีใครที่ดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็เรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะได้มีอะไรเป็นของตัวเองในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แหละครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับคนเกิดวันศุกร์ที่ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ได้แก่คนเกิดวันศุกร์ที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับงานช่างงานฝีมือต่างๆนะครับหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารค้าขายดวงการงานในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงานหรือว่ายังไม่มีงานทำขอให้มุ่งมั่นตั้งใจในการหางานสมัครงานนะครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้จะเป็นโอกาสของคุณครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับการเงินปังเอามากๆครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายไพ่สิบถ้วยจะพูดถึงการเงินที่ดีของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับเรียกได้ว่าคนเกิดวันศุกร์มีเงินพอใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนนะครับลงทุนอะไรไปเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาใครที่รอคอยเงินก้อนใดอยู่เงินก้อนนั้นจะมาถึงไพ่หกคทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนได้มีเงินเก็บในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายใครที่เป็นคดีความหรือว่ามีเรื่องฟ้องร้องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องมีเกณฑ์ได้รับค่าชดเชยหรือว่ามีเกณฑ์ชนะคดีนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาติดขัดหรือว่ามีปัญหาในเรื่องเงินไพ่สิบถ้วยที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นมีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือหรือว่าได้รับคำแนะนำดีๆจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวในเรื่องเงินทำให้สถานการณ์หรือว่าปัญหาทางการเงินที่คุณนั้นเผชิญอยู่ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายไพ่สิบถ้วยใบนี้ยังจะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ได้ของชิ้นใหญ่มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถใครที่กำลังตั้งใจจะกู้ซื้อบ้านหรือว่ากู้ซื้อรถบอกเลยว่ามีเกณฑ์จะกู้ได้มีเกณฑ์จะกู้ผ่านครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับไพ่แปดเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นมีเกณฑ์ที่ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้จะได้ใช้ศักยภาพได้ใช้ พรสวรรค์หรือว่าความสามารถพิเศษบางอย่างที่ตัวคุณมีในการหาเงินหรือว่าสามสิ่งนี้ที่ตัวคุณมีจะดึงดูดโอกาสดีๆในเรื่องเงินเข้ามานั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายเรียกได้ว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่มีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะเหลือเก็บหรือว่าการเงินรั่วไหลนะครับมีเงินเข้ามาแล้วก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไป สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้การเงินจะดีขึ้นเก็บเงินได้ดีขึ้นมีโอกาสได้เก็บออมมีเกณฑ์ได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้ก็คราวนี้แหละครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับ สำหรับในเรื่องของโชคลาภนะครับต้องบอกว่าดวงโชคลาภพอมีอยู่บ้างครับคนเกิดวันศุกร์แม้ดวงการเงินโดยภาพรวมจากไพ่ที่ขึ้นมาจะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงและการช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างแต่ต้องบอกว่าเรื่องของโชคลาภหากคนเกิดวันศุกร์เสี่ยงโชคแล้วเป็นคนเกิดวันศุกร์ที่บุญกุศลบุญบารมีถึงขนาดต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้และโชคลาภก็จะมาจากคนในครอบครัวคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนำพามาให้เนี่ยแหละครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการเงินในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ของคนเกิดวันศุกร์นะครับผ่านพ้นไปทั้งในเรื่องของการเงินและโชคลาภใครที่คิดจะเสี่ยงโชคดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีนะครับโชคลาภเป็นไปตามดวงชะตาเป็นไปตามคำทำนายก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลของแต่ละคนที่ได้ทำมาแตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญไม่ค่อยได้สร้างกุศลนะครับก็อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลกันทุกคนนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายและที่สำคัญครับให้คิดถึงเรื่องของการเก็บออมและใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับและให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพครับดวงช่วงนี้ไม่มีเกณฑ์จะเจอมิจฉาชีพหรอกครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายแต่ให้ระวังในเรื่องของคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวของเราอาจจะตกเป็นเหยื่อได้นะครับ เตือนกันด้วยความห่วงใยจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักคนเกิดวันศุกร์ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้ความรักความสัมพันธ์ดูจะมีอุปสรรคมีปัญหามากพอสมควรเลยนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายคนเกิดวันศุกร์ที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่นะครับเจออิทธิพลจากไพ่แปดดาบนะครับไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานด้านลบและอิทธิพลที่ไม่ค่อยดีนักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันศุกร์นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่จะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ให้ระวังในเรื่องนี้ให้ดีรวมถึงการไปเจอคนมีเจ้าของหรือว่าไปรักคนมีเจ้าของแล้วนั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นะครับถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้ว สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้ไพ่สี่เหรียญให้ ระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ที่มาจากเรื่องหึงหวงนะครับหรือว่าการที่ยึดมั่นถือมั่นนะครับยึดติด กันเกินไปในบางเรื่องจนทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้ไพ่แปดดาบซึ่งตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางใบนี้จะเตือนคนเกิดวันศุกร์ที่เป็นคู่รักหรือว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหาความสัมพันธ์ที่อาจจะมาจากการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งหรือเรียกได้ว่าปัญหาความสัมพันธ์ที่มาจากการถูกบังคับจิตใจโดนคนรักบังคับจิตใจหรือว่าทำให้เรานั้นอึดอัดใจในเรื่องบางเรื่องก็เป็นได้เช่นกันบางคู่มีปัญหากันไม่ได้รักกันแล้วแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมเลิกไม่ยอมลาจากทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นคาราคาซังดูจะมีปัญหาไม่จบไม่สิ้นนั่นเองคนเกิดวันศุกร์นะครับฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งกังวลใจไปนะครับคนเกิดวันศุกร์ไพ่บทสรุปถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับไพ่บทสรุปเป็นไพ่ที่มีพลังงานด้านบวกอย่างไพ่อัศวินแห่งคทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นสามารถที่จะเผชิญและก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไปได้อย่างแน่นอนขอเพียงแต่คุณนั้นดึงความเข้มแข็งในจิตใจที่คุณมีออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์นั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับถ้าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งคุณก็จะสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้อย่างแน่นอนครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าคนโสดยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดวงความรักยังไม่เปิดและคนเกิดวันศุกร์ส่วนใหญ่ก็ดูจะรักอิสระซะด้วยในช่วงนี้ยังไม่เน้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นักมีก็ได้ ไม่มีก็ดีนั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปนะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วยคนเกิดวันศุกร์นะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายเอาละครับส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงสามารถที่จะ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวง อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าจะดูดวงส่วนตัวรบกวนทัก ไลน์ ไอ ดี นะครับ คนเกิดวันศุกร์ครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองครับ บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันศุกร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า